หืม อะไรเมื่อกี้อ่ะ เสียงมันจะเสื่อซ่าไหมล่ะเหมือนคลิปก่อนอะ
เก็บศพกับ
อย่าบังเพื่อนอย่าบัง เกือบตกแล้วไง ไม่อยากพูดแบบนี้เลย ตายสม
แล้วก็ขีด
Checkpoint ดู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 
ใช่
เยี่ยมไปเลย ดีที่มา checkpoint อยู่ตรงนี้ ตายซะ จงตายจริงๆใส่ตัวละครมินินะเนี่ย อ้าวอ้าวเพื่อนเมื่อกี้เป็นไร อาบลาวาไปซะ
ดำแบบนี้มัน
เนี่ย อุ่นๆเนี่ย อาบน้ำร้อน
ไอ้ที่ดำติดตีนมันน่ะ
ทำไมต้องหันหน้ามาอย่างนี้ด้วย ทางนี้ไหม ไม่ใช่ ไม่น่าขำเลย ขำแล้วก็โดนกรรมที่ตามมา ไปกันต่อ ป๊บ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  พูดภาษาอะไรเนี่ย ภาษาหมามั้ง จมลาวาสบายไหม เจ๊ แต่ จะผ่านไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
อืม
ไม่อยากรออยู่ตรงนั้น ค่ะ
เขียวๆมันกิน
ไปทางไหนอ่ะ อ๋อ ไม่อยากจะกระโดดแบบนี้เลยอ่ะ โอ้โหวันนี้เลย นั่นไงว่าแล้ว เนี่ยนะ หัวลอย สปีรัน ตายจริงเมื่อกี้ เมื่อกี้อะไรหล่น หูฟังใช่ไหม อืม น่าจะหูฟังเลยหล่น บังคับในโทรศัพท์มันยากกว่าคอมอ่ะ คอมนี่มันก็ง่ายนะ แต่จริงๆมันไม่ได้ง่ายเลยเลย เวลาหันเนี่ย ต้องคลิกขวา
สีชมพู สีม่วง สีกรม
รวมทรงแปลกๆมันก็ได้
อืม
หก
อืม สามตัว
ว่าวันนี้ว่าวันนี้คงไม่ผ่านอะ
รวมเอง
ทำไมต้องพูดซ้ำด้วย
อืมพูดทุกคนเลย
โอ้โห เดี๋ยวนะทำลายสถิติ เฮ้ยผ่านผ่านผ่าน respawn โคตรช้าเลยอะทุกคน เข้าไปจุ่มในลาวา ลาวาหนาม ใช่เปล่า ไม่รู้อะลาวาหนามมั้ง แต่มันเรียบสักขนาดนี้ก็น่าจะใช่แหละ แต่ ว่าวันนี้คงไม่ผ่านอะ ตายเพราะเพื่อนเลยเนี่ย ตายขวางหน้าเนี่ย บายบายนะเพื่อน เฮ้ยนี่คือ อื้อหือเต็มเต็มหน้า อ้าว อ๋อลืมไปเมื่อกี้มันไม่มีสปอน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้โดนเหรอ ไม่ทันได้สังเกต อ้าวโดน เมื่อกี้มัวแต่มองแมว ก็ไม่หันหน้าจอ อืม ไม่ คราวนี้จะไม่ให้เห็นหน้าเรา เด็ดขาด เราให้เห็นแค่ด้านหลัง ก็เลยติดฟัน เดี๋ยวนะ กระโดดขึ้นไปบนเพดานเลยเลย เฮ้ย ทำไมกระโดดสูงจัง ก็ไม่หันหน้าจอแล้ว เฮ้ย เรานี่ก่อน ไปคราวนี้จะหันหน้าจอ มันชอบเก่งอะ มันชอบเก่ง เนี่ย มันก็เลยแพ้ ทำสมาธิ ต้องทำสมาธิ ทำไมมันชอบหันกล้องไปด้านนั้นตลอดเลย โอ้โห อ่ะวันนี้คนไม่ผ่านอ่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้าง คลิปนี้สนุกไหม ก็เดนะ เมื่อกี้อะไร แวบๆ ก็คลิปนี้ก็สนุกไหม ชมไปด้วยด้านหลังเนี่ย คลิปนี้ก็จบกันไปเพียงแค่นี้แหละนะ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไปด้วยนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวต่อกัน อี พี สอง